และช่วงนี้เราคุยกับคุณกฤษณะนะครับวันนี้มาทางสายโทรศัพท์นะครับคุณกฤษณะครับ
สวัสดีครับคุณธีระครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
ครับอ้าวคุณกฤษณะ
แม่วันนี้เช้านี้ขออนุญาตครับวันนี้ผมและน้องๆทูตอารยสถาปัตย์เนี่ยนะครับ
ครับ
มารับขวัญทูตอารยสถาปัตย์คนใหม่ล่าสุดของโลกครับ คุณธีระครับ
คือ
ชื่อขอแนะนำเด็กชายณปันละไลครับ
ณปันนะฮะนี่เป็นลูกนี่เพิ่งคลอดเมื่อเช้านี้ป่ะฮะ
ณปันครับ คลอดเผอิญช่วงนี้มันรับเทศกาลบอลโลกเมื่อวานใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ถือโอกาสทำแฮตทริกนำโด่งไปก่อนใครก่อนเลยครับ คนที่สามนะครับ
นี่คลอดเมื่อไหร่ครับคุณกฤษณะ
เมื่อวาน ครับ เมื่อวานตอนเที่ยงแต่ภาพที่เห็นที่ผมโพสต์ลงนี่ฮะ
เหรอ
ก็คือเมื่อเช้านี้ผมก็แวะมา ต้อนรับอย่างเป็นทางการก็พาคณะน้องๆทูตอารยสถาปัตย์มาต้อนรับทูตคนใหม่แล้วด้วยครับ
อ๋อคลอดเมื่อวานตอนเที่ยงฮะเป็นผู้ชายนะครับ
ตอนเที่ยง ผู้ชายครับ
โอ้โหยินดีด้วยคุณกฤษณะยินดีด้วยนะครับ
ขอบพระคุณมากครับ
ก็เป็นลูกคนที่3
คนที่สามก็แฮตทริกเลยครับตอนนี้เข้ากับกระแสบอลโลกมากเลยครับ
เป็นผู้ชายทั้ง3คน
ผู้ชายสามเลยครับ
โอ้โห
แต่ว่า
นี่น้องนี่ชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อจริงนี่ชื่อน้าปันนะครับ
ณปัน
ชื่อเล่นก็ปันน้องปันเนี่ยนี่ฮะก็คือแบ่งปันนี่ฮะ เมื่อวานนี่ search เน็ตตั้งนานนะครับตั้งเองนะครับเนี่ย
<laughs> ดูเลขศาสตร์เองดูอะไรเองหมด
ใช่ครับ
ณปัน
เดี๋ยวนี้แหมต้องขอบพระคุณเว็บไซต์ต่างๆใน Google นะครับทำให้เรา เนี่ยแม้แต่ตั้งชื่อลูกเนี่ยก็ง่ายขึ้นเนี่ยฮะเมื่อก่อนเราไปค้นตำราตามห้องสมุดหรือแม้แต่ตามวัดตามหลวงพ่อหลวงพี่หลวงอาหลวงลุงเนี่ยครับตอนนี้เรากาง
ครับ
อากู Google อย่างเดียวนะครับ
นี่แล้วตอนนี้ จะมีคนที่4เมื่อไหร่
พอแล้วครับคุณดีนะครับ
<laughs> เลอ
นี่สามคนก็ทำงานไม่มีวันหยุดนะครับ นอนวันละ 2 ชั่วโมงครับตอนนี้ครับ
ปิดอูแล้วฮะ จะปิดอูแล้วเหรอ
พี่ดูนะครับ แล้วคุณธีระนี่ก็ต้องทำให้ถึงให้ได้เหมือนผมนะครับ
โอ้ผมพอแล้วครับ
เพราะคุณธีระนี่ก็มาสองแล้วนะครับใช่ไหมครับ
<laughs> ผมสองพอยอมแพ้ <laughs> ของน้องเขาแข็งแรงดีนะครับคุณกฤษณะ
อาจจะไปยอมแพ้ง่ายจังครับ ก็น้ำหนักตัวเมื่อวานตอนแรกคลอดก็ชั่งได้ 3,500 กรัมฮะ3กิโลหน่อยๆครับ
โอ้โห โอ้ถือว่า
ก็ตัวสูงก็500 50ถึง500 มิลนะ นั่นแหละครับก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หนุ่มชาวเอเชีย ที่รูปร่างหน้าตาหล่อเหลานิดนึงนะครับ
เออ แล้วคุณแม่แข็งแรงดีนะฮะ
ก็แข็งแรงดีครับขอบพระคุณมากครับ งั้นวันนี้เนี่ยพอหลังจากเราไปรับขวัญน้องใหม่ทูตอารสถาปัตย์เมื่อเช้าที่โรงพยาบาลเสร็จนะครับ
ครับ
ผมก็ต้องมาทำงานต่อแล้วครับตอนนี้ก็เดินทางมาที่ระยองนะครับ
ครับ
เพราะว่าลูกสาวไม่ต้องขยันนะฮะไม่มีวันหยุดนะครับตอนนี้ครับ
แล้ววันนี้
ทำงานต้องทำโอถึง5 ทุ่มนะครับทุกวันนะครับตอนนี้ครับ
ไประยองไปทำอะไรที่ระยองฮะ
วันนี้เนี่ยแล้วก็มาร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมวันนี้ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็เดินทางมาด้วยนะครับท่านก็มาตรวจโรงงานที่มีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุไฟไหม้โรงงานระเบิดแถวนี้นะฮะ
ครับ ฮะ
แล้วก็มาจะมาร่วมกับเราเนี่ยตอนเข้าใจว่าคงเป็นช่วงบ่ายนะครับ ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยนะครับ
ฮะ
ตอนนี้ผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยดร.วีรพงษ์ชัยเพิ่มก็มารออยู่ที่มาบตาพุดนะครับผมก็กำลังเดินทางไปสมทบ วันนี้เราจะร่วมกับกระทรวงอุตสาหกรรมและการนิคมหรือกนอ.อุตสาหกรรมของประเทศไทยนะครับ
ครับ
ในการที่จะเปิดเวทีในการจ้างงานสร้างโอกาสให้กับคนพิการผู้ด้อยโอกาสให้สามารถมาทำงานรับใช้ชาติรับใช้อุตสาหกรรมเหมือนกับคนปกติเนี่ยได้มากขึ้น นะครับแต่การที่จะให้เขามาทำงานได้มากขึ้นหรือว่าทำงานได้สะดวกปลอดภัยเนี่ย คุณธีระครับเราก็ต้องทำอารยสถาปัตย์คือสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับโรงงาน
ครับ
ธุรกิจห้างร้านก่อนนะครับคุณธีระครับ
อืมครับ
นี่แหละครับวันนี้ก็เลยเดินทางมาระยองครับ
อ๋อแล้วนี่จะถึงหรือยังฮะ
ก็ ออกประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับคุณธีระครับ แล้ว
ออกไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้ว
คุณธีระนิดนึงนะครับขอฝากนิดนึงครับนอกจากที่วันนี้เราจะรายงานให้ทราบวันจันทร์หน้าเพราะวันนี้เวลาไม่มีแต่ว่าอย่าลืมนะครับวันพรุ่งนี้วันเสาร์ที่14มิถุนายนเนี่ยวันผู้บริจาคโลหิตโลกนะครับใครที่ยังไม่เคยบริจาคผมว่าพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับจะไปที่สภากาชาดไทยอังรีดูนังก็ได้หรือจะไปที่โรงพยาบาลรัฐบาลทุกแห่งทั่วประเทศไทยก็ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยประเทศไทยวิกฤตมากเรื่องโลหิตนะครับไปช่วยกันบริจาคโลหิตนะครับ
ครับ อ๋อ ครับ ได้ครับที่สภากาชาดไทยวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ยังบริจาคได้นะฮะ
นี่แหละครับ เขาเปิดทุกวันเลยครับเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับเหมือนเราเหมือนผมเนี่ยตอนนี้ผมกับคุณธีระนี่ทำงานหยุดไม่ได้ครับเพราะว่ามีภาระเยอะครับลูกก็กำลังโตยังเบบีอยู่เลยครับคุณธีระครับ
ครับ ครับ <laughs> ได้คุณกฤษณะก็เดินทางปลอดภัยนะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์เรามาเจอกัน
ครับขอบพระคุณมากครับคุณธีระครับคุณผู้ชมครับ
ได้แล้วก็ขอให้ทั้งคุณแม่คุณลูกแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ขอบพระคุณมากครับคุณพ่อลูกสองครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณกฤษณะครับ
ผมคุณพ่อลูกสามแฮตทริกครับ สวัสดีครับ
<laughs> แหมแพทริกนะฮะเพิ่งจะได้ลูกชายคนที่3เมื่อวานนี้นะครับสำหรับคุณกฤษณะนะครับก็ยินดีด้วยนะครับเห็นไหมฮะได้ลูกเมื่อวานปุ๊บวันนี้ทำงานต่อเลยนะครับเอาละครับทั้งหมดนี้คือเก็บตกจากเนชั่นเช้าวันนี้นะครับกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ